Katarina Reroll Katarina Reroll เหรอ ตัวไหนคือ Katarina นี่เหรอ เอ๊ะตัวหมุนเหรอ
This is my domain. I like.
โอ้มันไข่แตกนี่หว่า เป็นไง เข้ามาปั่น โอ้โห position diff ตายไป กูเต้นมาล่ะ มาครับ เล่นตัวอะไรดี DKA มาอีกรอบ ดีค่ะ อ๋อมา DKA มาครับ มาครับ เล่นอะไรครับ สอนผมหน่อยครับ ไอเกมนี้ ถ้าผมเปิดเพลงไอ้ฟูนี่มันจะติดลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย เราไม่ควรเปิดใช่ไหม เล่นอะไรดีอ่ะ Katarina Reroll Katarina Reroll เหรอ
Funny, acting like magic hurts.
Katarina Reroll ตัวไหนคือ Katarina เฮ้ย นี่เหรอ เอ๊ะตัวหมุนเหรอ ไอหมุน 3 คอร์ส Reroll ผมเน้น อุ้ยแคเรเกอร์มันเล่นได้หลายตัวปะโอ้โห แต่ ไม่เอาดีกว่าวะ ไปในบุฟเฟ่ต์กัน
Here I am.
เฮ้ยใครเป็นใคร
Time out. Gotta sharpen my lamp.
เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย
Why so tense? Relax.
อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ใช่ค่ะ น้องหมุนแล้วศัตรูน้องศัตรูตายน้องจะวาร์ปฟังดูดีนะครับ Warrior Katarina อันไหนลองดิ Katarina โล2ตัวนี้ แล้วก็มีบาทอุ้ยตัว4คอร์สมันเยอะจัง Comp มันเป็นอย่างนี้เลยนะ แต่ว่ามันอาจจะใส่ตัวอื่นไปก่อน ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เล่นไม่เป็นนะ ผมก็มั่วๆไปนะ โซอี้ ป๊อปปี้ อุ้ย เอาเรื่องแล้วก็ใส่อีกหนึ่ง
Here I am.
อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ วิทครับ เดี๋ยวใส่อีกหนึ่งเอลดิท อุ๊ย ปีศาจร้ายกายล่าง โป๊ะ ปีศาจร้ายกายล่างอุ้ยอันนี้แจ่มแต่ฮอตเป็นของคาตานะแต่ถ้าเราหยิบมาเราได้2ดาว <gasps> วู
This is my domain.
ไอ้นี่ใคร
I'll make this look like magic.
เจโด อากาลิ1 2 3 4 5อ๋อต้องมีตรา อากาลิเธอไปก่อน ไอ้นี่มันเก่งอะเนี่ย มาครับ เราจะโลควบคู่ไอ้หมอนี่กับคาตา 1 2 3 4 5 6 7 เอลดริช มีไหมเอลดริชไพโล Nilah เก่งจริงค่ะ เราชอบมาก มาลองเล่น Nilah ดูแต่โดน contest ปะตามเมื่อกี้ผมก็โดน contest นะ คือ comp Reroll มีให้เล่นเยอะจัด ฟาแซ่ โจ โจฟาแซ่โจโอ้ยดูดเลือดอย่างแรงอ่ะ อุ้ยโซอี้ ปิ้ว
You're so funny, acting like magic hurts.
เอาเรื่อง มาแล้วนี่ไง
I can't wait.
มาครับ อู้มาอีกตัว
Ha! My joy endures.
เว้ย เจนี่ใครเนี่ย if you win ก็ซัดไปเลยนะป้าบ ป้าบ ป้าบ BS มาครับ เว้ยนี่ไงเอลดีอีกตัว
No one escapes my bow.
อุ้ยนี่หมุนแล้วหมุนแล้วโป๊ะโป๊ะโป๊ะ เอาเรื่องน้องหมุน Too healthy อ่ะ ไม่น่าใช่ Too healthy นะ แต่เนี้ยไม่น่าใช่ว่ะ Gain a random component for every 3 charm you purchase this game เฮ้ย first time you have โอ้โหอันนี้ไปไกลเลย เฮ้ย อันนี้ มา ขอ augment แบบเล่นง่ายๆ สบายๆ ไม่เป็นซินด้าปะวะ เวล7ลงซินด้า โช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 หมุนรัวๆหมุนรัวๆเป็นไง หมุนรัวๆโป๊ะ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 โอ้โหโอ้โห ไม่ธรรมดาแล้ว แบบนี้ไม่ธรรมดา ขึ้น7เลยขึ้น7ลง3เอลดิต
Here I am.
มาแล้ว คันที่ที่บ้าน Nilah จะฮิตแหละ เอาเรื่องอยู่นะ เอ้าหายไปไหนอะปั่นไม่ตาย โช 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 โซแซกุญแจมือตัวเก่งเก่งจริง หมุนโชโชเว้ยเราต้องมีเกวนปะคอมเราเหมือนใช้เกวนด้วยปะหรือเราใช้ตะหลิวตะหลิวไปแล้วเฮ้ยคาตานี่ไงเอาคาตาไปแล้วไปหมดแล้ว2คอร์ส แชมเปี้ยนยูแฮป ไม่เอาอะ ลงที ลงทีปุ๊บมา2ดาวครับ เราว่า Nilah เก่งไป รู้เราอดโชว์ <laughs> นี่ไง2ดาวแล้วนี่ไง นี่ครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะปั่นวัดปั่นปั่นปั่น เป็นไง เกือบตายอ่ะตัวเนี้ย ปุ๊บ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 โอ้โหมันจริงเฮ้ยเกมมันดีเว้ย เอาเรื่อง Comp นี้โหดจัดมีใคร contest เปล่าไหนดูดิ อะไรเนี่ย คุ้นๆ ตัวนี้มีเกวนแล้ว คนเล่นชูก้าคาร์ฟเยอะนะ sugar daddy อ่ะไม่ sugar daddy แต่ไม่มีใครเล่นคาตา อุ้ย1 บาท รวยเลย ทีนี้ โหดอยู่นะ
The magic is within you.
Find some fun!
I'll stay in the forest until I learn how to use doors.
Time flies like an arrow. Fruit flies like banana.
I can't wait.
คาตา3 ดาวได้ยาวๆ จัดไป แต่ตอนนี้อะไรราคาต้องแทน ราคาต้องแทนเจ๊คนนี้ก่อน ดาบ ไป อุ้ย อันนี้เราเล่นปะเนี่ย
Hands off my meal!
อุ้ย เงินล้วนๆ มันรวยรวยมากเลยอะ
Nico back in her Nico skin.
ห้องนี้มันแจกเงินเยอะมากเลยอะ
You're so funny, acting like magic hurts.
นี่เรายังไม่เล่น เป็นพิโอล่า
Need to teach you a lesson.
support golem Ascension คลิ ลัคกี้โกฟ เว้ยนี้ ใช้ยากจัง คีย์แล้วกันนะ ไม่รู้เรื่องอะไรอะ
This is my domain.
รวยมากเลยอะ หรือผมควรอัพเวลวะเนี่ย
I can't wait. Magic's fine. Feels better.
เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงจะฮิตแล้ว ถ้าฮิตก็ยาวๆเก็บกบชั่วคราว
Time flies like an arrow. Fruit flies like banana.
เราไม่มีตราไอเนี่ย warrior อะงั้นเราไม่น่าได้เล่นว่ะ
Here I am.
เว้ยตัวนี้ถึกจัง มันถึกนะเนี่ยตัวเนี้ย อุ้ยอยากได้ตัวเนี้ย ไปแล้วดิ
I like.
อุ้ย25 วิ มันเก่งไหมเนี่ยซื้อมาก่อนแล้วกัน
Such power.
จะฮิตแล้ว อุ้ย
Hands off my meal!
อะไรเนี่ย เล่นปะเนี่ย อุ้ย มันจะฮิตแล้วนะแต่มันไม่ฮิตอะ คาตาสแต็กอ๋อ โอ้ยโดนจริงซอยเลือดลดแล้ว
I can't wait.
อันนี้มันหลอกเด็กปะเนี่ยผมไม่ซื้อแล้วกันนะเหมือนมันหลอกเด็กอะ ขออีกตัวหนึ่งเออเนี่ยได้ละ
This is my domain. I like.
อันนี้อะไรอะ for every 20 วิ your shop refresh for free every 2โอ้คืออะไรอ่ะเว้ย
Make haste.
เฮ้ยอะไร เฮ้ย โอ้ยอะไรไม่รู้
Time flies like an arrow. Fruit flies like.
ไม่ได้อยากโลแล้ว มันจะหยุดไหมอ่ะ อ๋อชิบหายแล้วกูเลือกอะไรมาเนี่ย อู้โดนปั่นโดนปั่น เอาเรื่องมาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่เมื่อกี้ผมเลือกชามอะไรมาไม่รู้แม่งหมุนรัวๆงงเลยกูเอาไปแล้วขึ้นเวลนะไอ้นี่มันจะ3 ดาวแล้วนะ แต่ว่าไม่ต้องปะ เราไม่ได้จะเล่นไอ้เนี่ยไบอาเกวนอ่ะเราจะเล่นเกวนอ่ะเกวนกับมอร์กาน่าในเว็บเขาว่างั้นอ่ะดีคอ for free ดีคอที่บ้านนี่อันนี้ได้ warrior เรามี warrior ยังใครเป็น warrior อ๋อ เราต้องทำตัดหิวปะ ใครแต่ตัดหิววะเนี่ย ปิ้ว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 
I never hold back.
Next combat random ไม่ได้เอาอะ ตะหลิว เอาไปทำไร อะไรไม่รู้สมอนต้องไปเวล9ได้เปล่าปะ ชิวๆปะ เหลือเกวนอะอยากได้เกวนอะ คาตาปั่นยับเลยดิ
Too easy.
ไปเวล9ได้นะ
I'll make this look like magic.
สมมติว่าผมเล่นแบบนี้ เอลดิดหาย ตรงนี้จะเก่งกว่า ไม่รู้ดิ เจ๊ตัดเลือดให้หน่อยเจ๊ โอ้ยบ้านนี้มันน่ากลัวจังเวล10เลยเหรอ เจอแล้วครับเครื่องปั่นผลไม้ แต่เครื่องปั่นผลไม้ผมระเบิดไปละอย่างรวดเร็ว อุ้ยแต่ไหวอยู่นะเป็นไงล่ะเวล10เหรอ
My joy endures.
โดนไปดิ เกวนเนี่ยเกวน เอ้ยเกวนไปอีกแล้ว ไม่มีตัดเวท กันเวทกันซีซีเนี่ยไอเนี่ยมันถือเกวนไว้เยอะมากเลยอะ ลองยืนนี้ดิ ฟาดตูดมัน อันนี้มันติดไฟ โอ้มันไข่แตกนี่ว่ะ เป็นไงเข้ามาปั่นโอ้โห position deep ตายไป จริงๆบอร์ดนี้มันก็ชิวแล้วเนี่ย ถูกไหม ควงผิว ควงผิวครับ
You fell for it.
โอ้ยปูเต้นมาแล้วอ่ะ สู้ปูเต้นได้ไหมเนี่ย Comp เนี้ยมาแล้วปูเต้น หมุนปุ๊บ ปุ๊บ ไม่มีดูดเลือด ไม่ไหวแล้ว นี่คนนี้มีดูดเลือด คนนี้ตริ้ว คนนี้เศร้าซึม เรียบร้อย เฮ้ย เอ้า ชนะเฉย เงิน100อ้าวปูปิดเกมให้เกมจบ 5-7 เร็วมากโห Comp ปั่นรัวๆเราดีใจมากเลยค่ะมีคนเล่นให้แล้วปกติขอคนอื่นไม่เคยเล่น นี่ไงเล่นให้แล้วเนี่ยได้ที่1ด้วยโหดจัดเลยอีก2คนโดนปูตบตาย <laughs> นะโอ้ยได้คลิปแล้วนะเนี่ย คลิปแรกของเซต12